รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการรู้แล้วรวย รายการที่จะพาท่านมาสัมผัสกับโอกาสที่ยิ่งใหญ่กับผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนนะครับ ว่าเราจะสามารถนำผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาสร้างเป็นรายได้ได้อย่างไร วันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเราจะมาพูดคุยถึงโอกาสที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพครับว่าคนที่หันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพนั้น ถือได้ว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญสำหรับนักธุรกิจทุกๆท่าน เรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไร เราไปพบกับแขกรับเชิญท่านนี้กันดีกว่านะครับ ผู้บริหารระดับ Diamond Grand Paradise คุณรัชดาพร วงศ์คุณานุสรณ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ยินดีต้อนรับพี่รัฐเข้าสู่รายการรู้แล้วรวยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยผมเปิดประเด็นเอาไว้บอกว่า คนที่สนใจเรื่องสุขภาพเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญสำหรับคนทำธุรกิจ เพราะปัจจุบันนี้ใครๆก็อยากมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งนั้น
ค่ะ
แต่ในฐานะนักธุรกิจเองเนี่ยก็ต้องรู้จักที่จะ ปรับตัวแล้วก็มองเห็นโอกาสนี้และใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ด้วย พี่รัฐผมถามนิดนึง หลายคนกังวลใจบอกว่าถ้าเราขึ้นชื่อว่าจะต้องนำเสนอสินค้าเนี่ยหรือพูดง่ายๆเอาสินค้าไปเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ย
อืม ค่ะ
บางคนเขากลัวเพื่อนฝูงจะมองไม่ดี
ค่ะ
กลัวว่าเพื่อนฝูงจะมองว่าเราอยากขายของอยากได้เงินเพื่อนที่ไปพูดเนี่ยเพราะว่าเราอยากมีรายได้อยากมีตังค์ไม่ได้อยากจะแนะนำอะไรดีๆหรอกพี่รัฐเคยมีความกังวลสิ่งเหล่านี้บ้างไหม
เออ อ่าอ่าจ้ะ พูดถึงมันไม่กังวลนะอาจารย์จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นความคิดของแต่ของเขาอะแต่ละบุคคลอะนะคะแต่ว่าที่เราไปหาเขาเนี่ยเราต้องการนำสิ่งดีๆที่ไปมอบให้เขานะคะเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ครับ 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 ครับ
คือคือเราได้กับตัวเราใช่ไหมฮะเราใช้กับตัวเราแล้วเราได้ตรงนี้เราก็อยากเอาสิ่งดีๆเนี่ยไปมอบให้คนอื่น
ครับ ครับ ครับ
ด้วย
ทุกวันนี้เราไม่ได้คิดว่าเราไปขายของ
ไม่ได้ไปขายของอาจารย์ถามว่ารายได้ตรงที่ว่าเขาสั่งของเนี่ยมันมาจากที่เราไปนำเสนอดีกว่า
อืม
ค่ะ
แล้วเราคิดว่าเราไปนำเสนอสุขภาพ
ใช่ค่ะ
โอกาสในการมีสุขภาพที่ดีให้กับเขา
ใช่ค่ะ
เรื่องเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช
ความสุขทุกวันนี้อยู่ที่ได้พูด
่ ค่ะเออรู้สึกจะพูดมากด้วยนะว่าทุกวันเนี้ย
<laughs> ความสุขทุกวันนี้อยู่ที่ได้พูด แล้วก็ได้พูดในสิ่งที่ตัวเองประสบพบเจอมานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้มีผลิตภัณฑ์ในดวงใจ พี่รัฐบอกว่าอาจารย์พี่เนี่ยขอพูดถึงผลิตภัณฑ์ในดวงใจสักนิดหนึ่งตามประสาผู้หญิงนะ วันนี้ที่เห็นตั้งอยู่ขวดทางซ้ายมือผมเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม มันก็คือน้ำมันสำหรับการทำอาหาร
ใช่ค่ะ
น้ำมันสำหรับการประกอบอาหาร ทำไมพี่รัฐถึงเลือกนี่เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ในดวงใจฮะ น้ำมัน โอริซ่า Rice Bran Oil
อาจารย์จริงๆแล้วว่าน้ำมันจมูกข้าวเนี่ยทุกคนรู้จักกันมานานแล้วใช่ไหมคะในท้องตลาดก็มีขายเยอะแยะทุกยี่ห้อแต่ถามว่าถ้าคนที่รักสุขภาพใส่ใจสุขภาพก็จะเลือกน้ำมันที่มีคุณภาพที่ดีใช่ไหมคะแต่ว่าเออทำอาหารให้คนในครอบครัวทานแล้วก็จะมีประโยชน์ไม่เกิดโทษอย่างเช่นน้ำมันตามท้องตลาดที่เราราคาต่ำๆหน่อย
ครับ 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 อืม
คุณภาพไม่ค่อยดีคือมันจะมีหลายเกรดใช่ไหมคะ
ครับ
มันจะทำให้เกิดสารก่อมะเร็งอะไรอะไรตามมาเยอะแยะแต่ถามว่า
อ่าเวลามีควันเยอะๆ
อ่ะใช
อะไรอย่างเงี้ยค่รับ
ใช่ตัวนี้นะคะถ้าคนรักสุขภาพจริงเนี่ยก็จะเลือกน้ำมันที่มีคุณภาพหน่อยนึง
ครับ
ก็ทำให้จุดเกิดควันเนี่ยจะสูงจุดเกิดควันสูงหมายถึงอะไรก็หมายถึงว่าจะลดการก่อมะเร็ง
ครับ
ตรงนี้เอาไปทอดเอาไปผัดอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนในสุขภาพอนาคตในครอบครัวของเราเนี่ยเรารักเขาเนี่ยเราอยากให้เขาอะมีสุขภาพดีเนี่ย
ครับ อืม
พี่ว่าน่าจะมามองตรงนี้
ครับเพราะฉะนั้นน้ำมันทำอาหาร
นะคะ
พี่รัฐบอกว่าคนเราเนี่ยจะรู้ว่าเขารักสุขภาพหรือไม่ไม่รักสุขภาพ ให้ดูว่าในครัวใช้น้ำมันอะไรทำกับข้าว
ใช่ใช่อาจารย์เพราะบางคนใช้แล้วใช้ซ้ำก็มี
ใช่ไหม และและ แต่ทีนี้น้ำมันในท้องตลาดมีเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ค่ะ
ผมเองก็ไม่ค่อยได้มีความรู้มากนัก เลยอยากรู้ว่าตอนที่รัฐไปนำเสนอน้ำมันทำกับข้าว อันเนี้ยนะซึ่งถือได้ว่าเป็นน้ำมันที่มีคุณสมบัติพิเศษพี่รัฐพูดยังไง
อืม อืม
เล่ายังไง ให้เขาตัดสินใจซื้อ
อาจารย์ เราจะบอกเขาว่าในท้องตลาดเนี่ยถามว่าน้ำมันเนี่ยมีตั้งแต่ยี่ห้อหลายยี่ห้อใช่ไหมคะแล้วก็คุณภาพแล้วก็ราคา
อืม ครับ
ถ้าคนมีเงินน้อยอย่างนี้คนมีเงินน้อยเขาก็จะใช้เลือกที่ถูกที่สุดใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าแต่นี้ถ้าคนพอมีเงินหน่อยนึงเราก็จะให้เขาอะมองเห็นถึงสุขภาพว่าถ้าเราใช้น้ำมันที่มีคุณภาพ
ครับ
มันได้กับตัวเขายังไงรักษาสุขภาพเขายังไงนะคะตัวนี้ถามว่าบำรุงช่วยในเรื่องป้องกันมะเร็งบำรุงหลายๆอย่างในร่างกายเราตรงนี้
ครับ ครับ เพราะว่า น้ำมันดีมันก็ทำให้สุขภาพดี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะ มันไม่ตกค้างไม่อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าแปลว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยอาจจะมีกำลังซื้อสักนิดนึงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะอาจารย์
หรือบางคนถ้าเกิดกำลังซื้อไม่เยอะนัก แต่ถ้าเขาใส่ใจสุขภาพเขาตัดสินใจซื้อไหม
ซื้อค่ะอาจารย์ถามว่าไปตามห้าง
อ่า ฮะ
อ่าไปตามห้างมีหลายยี่ห้อให้เลือกนะคะน้ำมันพวกเนี้ยพวกน้ำมันดีๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แพงกว่าเราตั้งเยอะ
อ่า
อ่าถ้าคนที่ใส่ใจสุขภาพจริงๆอย่างเช่นอ่ะพวกฝรั่งดีกว่าอาจารย์เขาจะเลือกน้ำมันที่ดีๆนะคะเขาจะไม่เลือกน้ำมันที่แบบอย่างชาวบ้านเราใช้ธรรมดาหรอกเขาจะเลือกน้ำมันที่ดีอย่างเป็นน้ำมันพวกนี้น้ำมันมะกอกอะไรก็ว่าไปน้ำมันที่แพงๆอ่ะพวกนี้เขารักษาสุขภาพนะคะแต่ว่าถ้าคนไทยเราเนี่ยถ้าทุกคนใส่ใจคุณภาพนะพี่ว่าคุณภาพชีวิตของของเราอาจจะดีขึ้นเยอะไง
อ่า คนต่างชาติ ครับ ครับ อืม ครับ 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 เพราะฉะนั้น
อืม
ตัวนี้มีคำถามหรือข้อโต้แย้งบ้างไหม เวลาไปนำเสนอ
ก็ก็ก็มีนะบางคนก็จะบอกว่าราคามันสูงไปนิดนึง
อ่า อ่าพี่รัฐตอบเขาว่าไง
อย่างเงี้ย อ๋อพี่เน้นสุขภาพอีกเหมือนกัน
อ่า
ให้เขาเห็นตรงนี้ว่า
ครับ
อ่าระหว่างที่เราใช้น้ำมันธรรมดาเนี่ยไปทอดอ่ะเรา เปิดแก๊สอ่ะ
ครับ
สักพักหนึ่งน้ำมันที่เราเราใส่ไปอ่ะน้ำมันอะไรก็แล้วแต่นะ
ฮะ
ควันขโมงเลยไอ้ตัวนั้นน่ะคือคือจุดเกิด
อืม
จุดเกิดควันทำให้ก่อมะเร็งตรงเนี้ยจะบอกเขาแต่ว่าถ้าตัวเนี้ยของเราเนี่ยนะจุดเกิดควันสูงเป็นสองร้อยอะไรไปนู่นน่ะนะ
จุดเกิดควัน ครับ ครับ
จะทำให้ป้องกันมะเร็งได้ตรงเนี้ยพูดง่ายๆอาจารย์เรา
อ่าแล้วก็คุยกับเขา แต่ว่า แต่ว่าพี่ พี่รัฐเองบอกว่าวันนี้เลือกมาหนึ่งตัวแล้วนะ ทำอาหาร
อืม
ก็ยังไม่พอ ยังมีอีกสองรายการที่บอกว่าเป็นสินค้าในดวงใจของพี่
ยังไม่พอค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้โอลิซ่าอีก็คือเป็นแคปซูลถามว่าท้องตลาดมีหลายยี่ห้อไหมมีเยอะมากหลายยี่ห้อมากเออแล้วแล้วคนก็รู้จักกันเยอะแต่ถามว่าตัวเนี้ย
ครับ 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 อืม อ่าแล้วมันต่างจากยี่ห้อในท้องตลาดยังไงฮะ
ตัวนี้นะจะบอกว่าของเราเนี่ยใส่แกมมาโอลิซานอลเนี่ย
ครับ
เยอะกว่ายี่ห้ออื่น
อืม
มากกว่ายี่ห้ออื่นเออเราจะบอกเขาตรงนี้ว่าใส่มากกว่ายี่ห้ออื่นเรามีอ่าเอกสารให้เขาดูนะคะ
ครับ ครับ
อ่ามีข้อเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงเนี้ยช่วยในเรื่อง
Grammar Original ช่วยเรื่อง
ต้าน อ่าช่วยในเรื่องบำรุงหัวใจ
อ่า บำรุง อ่า
อ่าอันเนี้ยช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยนะบำรุงหัวใจต้านอนุมูลอิสระอะไรลดคอเลสเตอรอลอะไรพวกเนี้ยเยอะแยะเลยก็มีเอกสารแล้วบอกให้เขาดูได้คือตัวเนี้ยก็จะมีลูกค้าพี่ทานประจำอยู่ก็ช่วยในเรื่องอ่าอะไรนะพวกอัลไซเมอร์อะไรพวกนี้ได้นะแล้วก็พวกความจำพวกนี้มีคนไข้พี่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยพี่แนะนำตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งให้เขาทานนะคะเขาดีขึ้นอ่ะ
ครับ ครับครับ อ่า ครับ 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 อ่า
เขาดีขึ้นแล้วเขาทานต่อเนื่องคือเป็นปีแล้วแหละอาจารย์
ครับ คือโรคเนี่ยไม่ได้หายหรอกนะฮะท่านผู้ชมก็เรียนย้ำกันก่อนว่าแต่เราทำให้การดูแลสุขภาพระหว่างที่เราไม่สบาย
อืม ใช่ค่ะ
ด้วยโรคนั้นๆเนี่ยมันไม่ทรุดลงไปกว่าเดิมนะมันไม่ไม่หนักแล้วมันก็มีความสุขในการใช้ชีวิตพูดง่ายๆแข็งแรงขึ้นอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ใช่ แข็งแรงขึ้นแล้วก็เขาก็เลยสั่งต่อเนื่อง
เออ ครับครับ
อืมจ้ะ
อ่า อีกตัวหนึ่งครับ
ส่วนตัวนี้ตัวนี้มันจะเป็นของเอ่อ Marinian Olive
ครับ Marine Olive เป็นน้ำมันมะกอก
อันนี้คือ น้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอก
ที่เป็นชนิดเม็ด
อ่ะใช่ค่ะน้ำมันมะกอกตัวเนี้ยจะดีมากเลยสำหรับสาวๆอยากผิวขาวอย่างเงี้ยมีนิดนึงนะคะตัวเนี้ยจะช่วยในเรื่องเพิ่มกลูตาไทโอนด้วยถ้าเราทานนะอาจารย์สองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็น
ครับ ครับ ครับ
นะคะภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะเพิ่มกลูตาไทโอนได้ถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อืม
ถ้าเราได้ทานร่วมกับไอตัวกลูตาจะยิ่งเสริมฤทธิ์กันดีมากเลยผิวใช่ค่ะผิวจะดีขึ้นมาก
อ่า กลูต้าของกิฟฟารีน คือชนิดรับประทานก็เป็นอาหารที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็รับประทานตามคำแนะนำ
ใช่ค่ะ
ซึ่งร่างกายก็จะสามารถที่จะดูแลนำไปใช้และขับออกได้อย่างเป็นปกติ
ใช่ค่ะตัวนี้มันจะเป็นน้ำมันมะกอกออร์แกนิก
ครับ
extra virgin นะคะ
ครับ
เราว่า virgin มันบริสุทธิ์และ extra ก็ยิ่งบริสุทธิ์เข้าไปใหญ่นะคะตอนนี้เขาจะมีกรรมวิธีด้วยนะอาจารย์การปลูกการรดน้ำการอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีสูตรของเขาเลยจะไม่มีรดน้ำจะใช้บีบเย็นบีบเย็นคือเราจะเขาจะเก็บมันเนี่ยเขาจะบีบเนี่ยน้ำมันล้วนๆคือมันจะไม่มีน้ำผสมอะไรตรงเนี้ยมันจะเป็นบริสุทธิ์มากๆอืม
อ่าครับ ครับ อ่า ครับเพราะฉะนั้น สาม อย่างนี้ครับ คือผลิตภัณฑ์ในดวงใจที่พี่รัฐนำมาเล่าให้ฟัง แต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันในแง่ของคนทำธุรกิจ
อืมค่ะ
บอกว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไง
ค่ะ
วิเคราะห์ลูกค้ายังไง และที่สำคัญที่สุดก็คือ
ค่ะ
สาม ตัวเนี้ยเวลาเราจะไปพูดประโยคโดนใจต่างๆ เราจะใช้อะไรบ้าง ทำให้ผู้บริโภครู้สึก แหม มันต้องรีบซื้อมาหารับประทานกันแล้วในตอนนี้ช่วงหน้ากลับมาพบกันนะครับ
ค่ะ